การติดตั้งและการใช้งาน แอปหมอชนะ แอปหมอชนะนะครับ ก็เป็นแอปที่ดีมีประโยชน์นะครับในยุคโควิดนี้นะครับ เราก็เข้ามาที่ Play Store นะครับของ Android นะครับ เมื่อเข้ามาก็เสิร์ชหานะครับ พิมพ์ข้อความหา หมอชนะนะครับ ก็ คลิกที่ติดตั้งครับ จากนั้นก็จะมีการดาวน์โหลดนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ระบบก็จะติดตั้งให้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดนะครับ คลิกคำว่าเปิดนะครับ หลังจากที่เราเปิดขึ้นมานะครับ หน้าตาของแอปหมอชนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คลิกที่คำว่าลงทะเบียนนะครับ ก็อ่านข้อตกลงนะครับ เงื่อนไขสักนิดนึงนะครับ ก่อนคลิกยอมรับนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการถ่ายภาพนะครับ ถ่ายรูปของเราเองนะครับ รูปประจำ แอปของเรานะครับ แล้วก็สามารถถ่ายรูปของเราลงไปได้เลยนะครับ ช่วงที่เรากด ถ่ายรูปนะครับ ก็จะมี การขออนุญาตนะครับ ว่าเราอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ ถ้าจะใช้แอปนี้นะครับ เราก็คลิกคำว่าอนุญาตนะครับ จากนั้นเราก็มา ถ่ายภาพเรานะครับ คลิกที่ปุ่มชัตเตอร์นะครับ ที่ลูกศรสีแดงชี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นก็จะได้รูปนะครับ หากเราไม่พอใจรูปนี้นะครับ เราก็สามารถกดถ่ายใหม่ได้นะครับ หากพอใจแล้วก็คลิกต่อไปนะครับ คลิกถัดไปได้เลยนะครับ หน้านี้จะ มาที่ขอสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลนะครับ แล้วก็ อนุญาตนะครับ อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลนะครับ ก็ขึ้นมาแบบนี้ให้คลิกอนุญาตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้เปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็อนุญาตนะครับ อนุญาตมีสองอย่างนะครับ คืออนุญาตตลอดเวลากับอนุญาตเฉพาะใช้แอปนะครับ เราก็สะดวกยังไงก็เอาตามนั้นเลยนะครับ หน้านี้เขาจะถามว่าให้คุณหมอแจ้งเตือนไหมนะครับ เราก็ตอบว่าอนุญาตนะครับ อนุญาตให้แจ้งเตือนครับ เปิดการแจ้งเตือน หน้านี้ก็คือเป็นการ ประเมินนะครับ การประเมิน อาการนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ กรอกนะครับ ให้ให้ให้เรากรอกนะครับ ถ้าเรารับการประเมินแล้วก็คลิก ตรงลูกศรสีแดงๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตอบตามความจริงนะครับ ติ๊กในช่องที่เรา เป็นความจริงของเรานะครับ เราก็ติ๊กติ๊กแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆนะครับ ทำข้อใดข้อหนึ่งนะครับคำถามขึ้นมาเราก็อ่านอ่านก่อนนะครับ อย่างเช่นไปต่างประเทศได้ไปต่างประเทศไหมในช่วงที่ผ่านมาในสิบสี่วัน ได้ไปเราก็ตอบว่าได้ไป ไม่ได้ไปก็ตอบว่าไม่ได้ไปนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราตอบคำถามครบทุกข้อแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ ประเมินนะครับ ประเมิน ว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือไม่นะครับ หากเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ก็ จะ แอปก็จะบอกเราแจ้งเรานะครับว่าเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าไม่เสี่ยงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ความเสี่ยงต่ำมากก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ไปในที่เสี่ยงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลิก รับ คิว อาร์ Code นะครับ ในแต่ละวันนะครับ เราก็จะคลิก คิว อาร์ Code หาก คิว อาร์ Code เป็นสีเขียวนะครับ นั่นก็คือปลอดภัยนะครับ ไปที่ด่านไหนเราก็สามารถที่จะแสดงให้เจ้าหน้าที่ดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ สำหรับการใช้งานแอปหมอชนะนะครับ มีติดตัวไว้ปลอดภัยแน่นอนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม